Morning ค่ะทุกคน เช้านี้เรามาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจ๊ป๊อกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าร้านเจ๊ป๊อกขายอะไรยังไงนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเจ๊ป๊อกนี่ ค่ะ โอเค ไป นี่ค่ะเพื่อนๆ ร้านเก่าแก่ยังไม่เสร็จเลยเหรอคะลุงก็รีบมาเหลือเกิน
เสร็จปั้นหมู
มาดูป้าก็ทำก่อน <laughs> อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงใจเย็นหน่อย ดูน้ำซุปเขาสิเพื่อนๆ สุดยอดเลย
ไม่น้อยไม่น้อย
เนี่ยเขาจะขาย
บอกก็ไม่น้อย
วันละหนึ่งอย่างนะ ที่นี่ตลาดใต้ วันจันทร์ขายอะไรนะป้า
ตะโก
เย็นตาโฟวันอังคาร
ขายอะไรโคหมูเตี๋ยวไก่
เตี๋ยวไก่วันพุธ
เกี๊ยวหมูตุ๋น
เกี๊ยวหมูตุ๋นพฤหัสก็
แล้วแต่จะทำ
แล้วแต่ฟรีสไตล์วันศุกร์นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเจ๊ป๊อกนะ บะหมี่หมูแดงอะไรอย่างเงี้ยอร่อย
ปั้นหมูเนี่ย
วันเสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ
ปั้นหมูสุก
เนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะคะแม่ค้ายังทำไม่เสร็จดูลูกชิ้นเขาก่อน ว้าวน่าทานมาก เพื่อนลูกชิ้นเบ้อเลยร้านเจ๊ป๊อกค่ะ มาดูเจ๊ป๊อกปั้นเลยนะคะ นี่ไวมากลูกชิ้นเจ๊เขาอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าขายเป็นกิโลก็มีนะคะโลละเท่าไหร่เจ๊ป๊อก
280
280เพื่อนๆมาอุดหนุนกันได้นะคะ เช้าๆก็จะยุ่งๆประมาณนี้ค่ะ จ้าโอ้ยน่าทานมากมากเพื่อนๆดู ชามละ30 บาทให้เพียบเลยมีทั้งเต้าหู้ทอดเต้าหู้ขาวลูกชิ้นแล้วก็มีลูกชิ้น2แบบนะเพื่อนๆ เยี่ยม มาอีกหนึ่งชามน่าทานมากเพื่อนๆน่าทานมากเลยเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ป๊อก ตลาดใต้นะคะ มาทานด้วยกันเลยเพื่อนๆเช้านี้ เพื่อนๆ35 บาท มาเด้อมากินด้วยกันค่ะ มื้อเช้า มื้อเช้า เพื่อนๆดู อร่อยมากเพื่อนๆ ตลาดใต้ร้านเจ๊ป๊อก มาเด้อมากินด้วยกัน ลูกชิ้นเขาทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เอาเหรอ เอาลูกชิ้นไหมเอาลูกชิ้นไหม ขอกินข้าวกันนะคะขอกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะ